อีพ่อ อีแม่ ผมว่าสิมาลา
โอเคไหมเนี่ย ขอให้ลูกๆทุกคนโชคดี เหมือนกับเพลง สัญญาเดือนหกโอ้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 
สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ครูก็มาอวยพรลูกๆของคุณครูนะคะ วันนี้เป็นวันที่นักเรียนชั้นป .หก ประสบความสำเร็จก้าวแรกในชีวิต ก้าวต่อไปก็ขอให้นักเรียนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีสตินะคะ บ๊ายบาย
ฮะโอ โอฮะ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 โอ
สวัสดีค่ะ ยังจำครูได้ไหมคะ อ่าครูเมย์เองนะคะ ไม่ได้เจอกันมาหกเดือนนะคะ ก็ยังคิดถึงลูกๆป .หก ของครูทุกคนนะคะ แล้วก็ไม่ลืมในวันสำคัญนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่สำคัญกับนักเรียนนะคะ ครูก็จะมาอวยพรเนาะก็อยากอยู่ในช่วงเวลาที่ดี อยากอยู่ในช่วงเวลาดีๆของทุกคนนะคะ อ่าวันนี้นะคะ รถไฟ ขบวนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ได้เดินทางมาสิ้นสุด เส้นทาง สายวัดสว่างอารมณ์แล้วนะคะ ครูก็ขอให้นักเรียนทุกคน เลือกขบวนเส้นทางใหม่ ในเส้นทางที่อยากจะไป และก็ในเส้นทางที่อยากจะเป็นนะคะ วันนี้นักเรียนเรียนจบนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง มันกำลังจะเริ่มต้นใหม่ นะคะ การที่เราเรียนจบในวันนี้นั่นหมายถึงว่า เรากำลังจะโตขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นนะคะ แล้วความรับผิดชอบของเรา มันก็จะเพิ่มขึ้น ใครที่คิดว่าตอนนี้กำลังจะหลงทางนะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนตั้งสติ แล้วก็ เลือกขบวนรถไฟ นะคะ เลือกขบวนรถไฟให้ถูก และเลือกขบวนรถไฟให้ดีกับตัวเอง นะคะ ขอให้สถานีใหม่ มีเพื่อนที่ดี เพื่อนที่น่ารัก เพื่อนที่รู้ใจ มีคุณครูที่แสนสวย ที่น่ารักที่ใจดีนะคะ มีสิ่งแวดล้อม มีสังคมที่ดี แล้วก็นำพากันสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ลูกๆทุกคนไม่ลืมนะคะครูไม่ลืมถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเนาะแต่ก็ยังไม่ลืมนะคะ วันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับลูกทุกคนนะคะ แล้วมีโอกาสเราก็ไว้พบกันใหม่ที่สถานีสว่างอารมณ์นะคะ บ๊ายบาย